สวัสดีครับผมเพชรสองภาคศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อม 3 อาทิตย์ครับนาน
ก็ซ้อมอยู่ที่ศิษย์เจริญทรัพย์ที่ปทุมที่เดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีใครช่วยไปคุ้มบอลซ้อมตอนเนี้ย
ก็บูคองครับ
ก็พวกน้องๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม
เพชรสังคมเยอะอยู่ครับในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
27ครับ
สูงเท่าไหร่นะ
180
น้ำหนักปล่อยตอนนี้
69 โลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับมรดกเพชรเนาะเคยต่อยกับน้องไหม
ใช่ เคยครับเมื่อนานอยู่ครับ3 ยก
อ๋อต่อย3 ยกเป็นไงบ้างตอนนั้นที่ต่อยกัน
ใช่ ต่อย3 ยกผมชนะครับ
อ๋อเคยชนะมาแต่5 ยกยังไม่เคยเจอกัน
ยังเลยครับ
อันนี้5 ยกเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ 143เลย
143 ใช่
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับผ่าน
มาผ่านเรียบร้อยและล่าสุด
มาเมื่อเช้าเกินอยู่จุด3
ก็เข้าห้องน้ำก็ผ่านเลย
ใช่
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนไว้
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ จำได้ป่ะเป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนนเหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้นที่เรา
145
145วันนี้143เนาะก็เลยลงมาหน่อย
ใช่
ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 90% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
อันนะ
คุมมากี่กิโลได้
คุมมาประมาณ4 กิโลเอง
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก100 บวก ได้เนาะ
ได้ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอน
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยว